你好สวัสดีค่ะ你们好吗我是欣欣老师今天我们要一起去学习วันนี้เรามาเรียนเรื่องสัตว์นะคะ动物วันนี้เรียนเรื่องสัตว์นะคะ动物โอเค เราไปดูว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ生词โอเค มาตามเราชื่อพูดเสียงดังๆเลย公鸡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 คือไก่ตัวผู้ ถ้าบอกว่าฉันชอบไก่ตัวผู้ พูดว่า我喜欢公鸡โอเค อ่านตามเราชื่อหนึ่งรอบนะ公鸡真棒โอเค ตามเราชื่อนะ熊猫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 คือแพนด้า ถ้าแต่งประโยคว่าฉันชอบแพนด้าตามเราชื่อนะ我喜欢熊猫我喜欢熊猫โอเค อ่านตามเราชื่อหนึ่งรอบนะ熊猫真棒โอเค อ่านตามเราชื่อนะ海豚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 คือปลาโลมา <laughs> โอเค ถ้าแต่งประโยคว่าฉันชอบปลาโลมา อ่านตามเราชื่อนะ我喜欢海豚我喜欢海豚ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะ海豚真棒โอเค ตามเราชื่อนะ长颈鹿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 คือยีราฟถ้าบอกว่าฉันชอบยีราฟตามเราชื่อนะ我喜欢长颈鹿我喜欢长颈鹿ยีราฟตามเราชื่ออ่านหนึ่งรอบนะ长颈鹿真棒อ่านตามเราชื่อนะ奶牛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 คือโคนมวัวนมก็คือวัวสำหรับผลิตนมนะโอเค ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะ奶牛。
奶牛ถ้าแต่งประโยคว่าฉันชอบโคนม我喜欢奶牛我喜欢奶牛真棒โอเคตาม老师นะ老鼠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 แปลว่าหนู ถ้าแต่งประโยคว่าฉันชอบหนู อ่านตาม老师นะ我喜欢老鼠我喜欢老鼠真棒โอเคอ่านตาม老师นะ猴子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 คือลิง ถ้าแต่งประโยคว่าฉันชอบลิง ตาม老师นะ我喜欢猴子我喜欢猴子ลิงอ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ猴子真棒ตาม老师นะ大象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 คือช้าง ถ้าแต่งประโยคว่าฉันชอบช้าง ตาม老师นะ我喜欢大象我喜欢大象ช้างอ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ大象真棒โอเคตาม老师นะ小鸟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 คือนก ถ้าบอกว่าฉันชอบนก ตาม老师นะ我喜欢小鸟我喜欢小鸟นกอ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ小鸟真棒เรามาลองทบทวนอีกหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวจะไปเล่นกิจกรรมกัน ตาม老师นะคะเด็กๆ公鸡公鸡熊猫熊猫海豚海豚长颈鹿长颈鹿奶牛奶牛老鼠老鼠猴子猴子大象大象小鸟小鸟โอเค เรามาทำกิจกรรมกัน เรามาดูว่า公鸡熊猫รูปไหนต้องยืนสถานที่นั้นนะคะ เรามาดูนะ公鸡公鸡อ๋อ公鸡熊猫熊猫熊猫真棒เรามาดูต่อไปนะคะ海豚อ๋อโอเคที่นี่มีน้ำใช่ไหมงั้นเด็กๆก็ต้องรู้เป็น海豚สัตว์ตัวไหนอยู่ในใต้น้ำอยู่ในทะเล <laughs> ก็ต้องเป็นปลาโลมาโอเค海豚อันนี้ตามเราชื่อดูนะคะ长颈鹿长颈鹿长颈鹿โอเคยืนที่นี่ต่อไปเรามาดู奶牛奶牛กับ老鼠老鼠奶牛奶牛老鼠ยืนมาที่นี่เลย老鼠ต่อไปเรามาดู小鸟大象猴子มีสัตว์3ตัวต้องให้เขาอยู่สถานที่ไหน小鸟小鸟มาแล้ว大象อ๋อ大象มาแล้ว猴子猴子มาแล้ว <laughs> โอเค真棒ต่อไปเกมพิงยินนะคะเด็กๆ游戏เกมอันนี้คือพิงยินมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่ไหมนี่มี9คำพิงยิน9คำแล้วก็ที่นี่จะเขียนพิงยินเด็กๆสามารถพิมพ์ออกมาเล่นได้นะหรือว่าเล่นใน PowerPoint อันนี้ก็ได้เด็กๆเข้าใจไหมก็คือเนี่ย1 2 3เราจะเขียนเลขให้แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็เติมพิงยินลงไปต้องเติมให้ถูกต้องนะคะเกมพิงยินเรามาดูอีกทีว่ามีคำอะไรบ้างกงจี สัตว์ที่เมื่อกี้เรียนเก้าตัว 公鸡、熊猫、海豚、长颈鹿、奶牛、大象、老鼠、小鸟、猴子 นี่มีเก้าคำพินยินนะคะ แล้วก็มาเติมเติมเติมให้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือเจ็ดเจ็ดคือเป็นนี้แปดคือนี่เป็นนี้นะคะ โอเค ทุกคนลองเล่นกันนะคะ สนุกค่ะ โอเค下课วันนี้ก็เรียนถึงนี้นะคะเด็กๆ เจอกันครั้งหน้าค่ะ再见。